หัวร้อนแล้วครับคุณลูกค้าได้ครับหมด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 
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさによこいせよみんな。
นี่แหละที่ผมเลือกใช้ iPhone ห้าสิบ Pro Max Ultimate Ultra ว่ะไถฟีดยังไงให้เห็นแม้กระทั่งโพสต์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โอ้ไอ้หนูลูก เขาดูดแค่ข้อแรกกันลูกมุดเข้าไปยังไงวะนะไม่รู้อมคนเดียวเอาความเฟี้ยวไว้ก่อนนะฮะ เต็มปากเต็มคำ ตอกไข่ปั๊บสับให้ละเอียดเป็นชิ้นเป็นชิ้นทำไปเพื่ออะไรครับหัวอ้าวนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วไข่มันจะได้ละเอียดได้สับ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 เอาใส่ทำไมไม่เอาใส่ถ้วยแล้วตีให้มันเข้ากันล่ะคะเฮ้ยใส่ถ้วยแล้วตีแล้วมันจะขาดออกจากกันได้ไงตอนมันโตมาเป็นไก่ยังใช้มีดสับเลยแปลกตรงไหน เมื่อคุณมีเพื่อนเป็นเด็กเสิร์ฟอารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละครับ
หัวแม่งเลย นี่ไม่ทราบว่าตัวนี้แดกเหี้ยนะครับ เฮ้ยมานี่ดิ
ปั๊บอ้าวเปิดไม่ได้ วันนี้จะพามาดูรถหรูรูแพงฮะใช้การสแกนเปิดด้วยระบบแม่เหล็กนี่ ภายในรถแต่งแบบปาดโครงนะฮะเพื่อให้ปาดเปรียวยิ่งขึ้นและนี่ก็ระบบกระจกนะฮะล็อกไซเรียบร้อยแล้วนี่ก็ระบบเกียร์เกียร์เกียร์ไม่ได้ต้องแงะก่อนหากุญแจ ซ่อนกุญแจล็อกเกียร์ไว้ตรงนี้ไม่ได้ขโมยขโจรเยอะ หมดล็อกเรียบร้อย ต่อไปก็กุญแจรถฮะแงะออกมารุ่นนี้มีที่เก็บไว้แบบมิดชิดไม่ต้องกลัวหายแน่นอนเสียบจึ๊กเข้าให้อ้าวเอ้ยเสียบไม่สุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งกุญแจรุ่นนี้เป็นรุ่นสั่งทำพิเศษฮะต้องใช้ครีมบำรุงในการสตาร์ทเครื่องนี่สตาร์ท ติดแล้วจะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะฮะเสียงอะไร จะเงียบไม่เงียบไม่เงียบกูฟาดด้วยเข็มขัดนะเอ้ยต้องให้ขู่เฮ้ยหน้าจอรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยนะฮะระบบสัมผัสนี่เพิ่มเสียงเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบซาใบใบซาหมดเฮ้ยช่างมัน ปิดท้ายด้วยการทดสอบระบบเสียงแตรใส่เข้าไป กระจกนี่มันมองเห็นไหมเนี่ยเปิดรับลมสักหน่อยดีกว่าประมาณนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็กางหูกระจกข้างวับพร้อมออกตัวเมื่อคำว่าหนึ่งแก้วของเรามันไม่เท่ากันโอ้ยกูในแก้วเดียวก็น็อกแล้วเพื่อนคออ่อนนี่ผมว่าที่พี่แกพูดมาก็มีเหตุผลนะครับ
หมายเลขสามนะคะ
ตัวแทนหมู่บ้านครับ
เออ
อีสดามากับฝนแห้ง
แหมมีแววสวยน่ารักพูดอะไรหน่อยสิจ๊ะ อะ
เป็นอย่างน้ออีเดีย
เป็นอะไรเจ้าที่รักจะโอ้โหสภาพ ต้องโบ๊ะหน้าหนาขนาดไหนเนี่ย เสียใจทิ้งไว้แบบเป็น story เลยโอ้โหมีภาคต่อด้วย สมกับเป็นคนขาย ดูจากทรงผมแล้วรู้ได้เลยว่าพี่แกนี่รักในสับปะรดจริงๆ ตรวจหน่อย
อันนี้แบงค์แท้ค่ะ
อ่า อ่าอันเนี้ย
อันนี้ก็แบงค์แท้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
อันนี้เป็นเหรียญค่ะ
โอ้ยแขวนอ่ะ แขวนอ่ะก็จะเอากูยังไม่ทันได้แขวนเลยเอออันนี้ก็ได้เบาๆเบาๆเอ้าทั้งแถบ
อุ้ยมันดีมากเลยนะจ๊ะที่รักอันเนี้ย
เออ เออจ้าจ้าจ้า กูนี่ยืดเลย
นี่มันคอลเลกชันใหม่เลยนะคะที่รักน่ารักเนอะ
เออ เออไม่ได้โชว์นะไม่ได้กวนนะแอนแอนเฉยๆแอนเออมึงแอนกูอ่วมไม่จุกเลยใครมีรูปถ่ายทำแบบนี้ได้นะครับผมเย้ เนี่ย ลุงว่าเสียงระเบิดมาดังยังไงนะฮะลุง
เสียงระเบิดมายังไง เสียงระเบิดมายังไง
มาไง ฮะ
เสียงระเบิดหรือเสียงแมวกัดกัน นี่คือสวนของผมเองฮะปลูกอะไรไว้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกฮะแต่รอเก็บเกี่ยวผลผลิตรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ปลูกทุกอย่างที่อยากได้ฮะพอดีเลยแก๊สที่บ้านหมดออกลูกพอดี
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับผัวแค่มองตาก็รู้ใจ
ซูมเข้าไป
โอ้โหชัดเจน Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค ยังยอมแพ้มึง
วิธีลองเสื้อ เหลือจะเชื่อเลยอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ดูดีอันนี้ก็ดูเข้าแต่ติดที่เราไม่มีเงินว่ะ โอ้โหแมงวันยุคใหม่กูยอมใจเลยตอมขี้อีโมจิ ไม่เป็นไรนะหนูแค่สายตานับพันกำลังจับจ้องนายอยู่
ชับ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 ได้รับเกียรติทำหน้าที่ฮะเบรกเอียดตรงนี้อ้าวพร้อมแล้วฮะ
ลูกเสือ
ครับผม
เตรียมสวนสนาม
ได้ฮะชับ set up
เตรียมตัว
เปล่า ยาวๆ เปลี่ยนคีย์
อ้าวเสียงหลงโอ้ย
ผิดคีย์ไปนิดนึง
เออไม่เป็นไรเอาเขินนิดหน่อย เก็บทรงเก็บทรงอ่ะอ่ะ
อ่ะเตรียมอีกด้านหนึ่งแก้ตัวใหม่แก้ตัวเฮ้ยอะชึ set up เป่า ไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้ว เปลี่ยนคีย์
จะอ่ะอ่ะหลงอีกแล้ว
หนักเลย จานครับผมไม่ผิดนะครับเครื่องดนตรีมันผิด
ขวา หัน
หันแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่ในการขนอุปกรณ์ขึ้นบันไดเนี่ย
ตึกนี้มีลิฟต์ทำไมพี่ไม่ขึ้นครับ
โอ้น้ำมูน้ำแม่ตะไปนมโตตะไปฮาวายนมยา
จงไหลเข้าสู่สมองกู
พังพลูเข้ามาครับให้มันติดขนมปังแล้วแดกเข้าไปรู้
เซอถูเพียงเซอถูเพียงสอบได้สอบได้สาธุ
จำไปก็งั้นงั้นมาดูหนังกับกูดีกว่าพวกมึงอะจิ้มจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลยนี่ถ่ายถ่ายไม่ยอมแดก
เฮ้ย โอ้โหตอนหน้าต่อตากลับบ้านไปมึงได้เป็นเบอร์เกอร์แน่
เนี่ย อ้าว นี่คือนวัตกรรมใหม่ของกระโปรงที่จะทำให้คนช่างแดกอย่างคุณนั้นอยู่ได้สบายสบาย
ตั้งและแดก
แดกได้ทุกที่ทุกเวลาเว้นแต่ว่าจะเดินไปชนอะไรไอ้นั่นแหละอดแดก
แตงโมไหมจ๊ะพนมชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำแตงโมอ้าเสียบเตือดโอ๊ตโอ๊ตน่ารักอยากจะฟัดแล้วก็เข้ามาได้นะจ๊ะพนม
เมื่อคุณบอกแม่ว่าอยากมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเองก็ใช่อยู่บอกแม่ว่าอยากจะมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเองแต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้ไหมล่ะแม่โอ้โห ตอนปิ้งย่างขายนี่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนเข้าห้องน้ำไปเยี่ยวทีเนี่ยโอ้โหโคตรลำบากเลยแม่
พี่พี่ที่สั่งมาทั้งหมดนะหนูเอาแค่สองไม้นะพี่
เอาในกวนตีนเหรอ
โอ้แน่นอนกวนตีนล้วนๆเลยพี่พอรู้ยังไงพี่ก็วิ่งไล่เตะไม่ทันหรอกสภาพ
เอาเดินมานานแล้วเหนื่อยแล้วขอลงบันไดเลื่อนสักหน่อยสปาเอ้าเออคุณหลอกดาวผมก็เพิ่งรู้ว่าเมนูนี้มันเรียกว่าสปาต้า
แม่ เจ้ากินอีหยังนะ
สัปตา สมาตาบ้านพ่อบ้านแม่งบ่เขาเอิ้นสปาเกตตี้ จากแล้วกูก็บ่เคยกินกูบ่จัก กูก็มาสัปตาตัว
และนี่ก็คือตำนานพี่เขาเป็นไอรอนแมน
ซ้อมโค้งปึ๊บปั๊บตัวต้องอ่อนใจต้องถึงชื่อ เอาล่ะ ทำไมหนูทำได้
พี่เขาเป็นไอรอนแมนพี่เขาเป็นไอรอนแมน
โอ้เป็นไอรอนแมน ถึงจะโค้งเลยกู
บอกเลยว่าลูกนี้ยังไงก็ลงครับชิวๆนี่ไม่ได้โกงนะที่เห็นอยู่เนี่ยสนามแม่เหล็กของโลกมันดูดครับ
อันเนี้ยอย่าเรียกบรรทุกเกินเรียกว่าพี่บรรทุกเพลินไปหน่อยเลยปล่อยให้ยาวเฟ้ยอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยก็ไม่ได้ไหมพี่เนี่ยท้ายมันหายไปไหนตั้งตอนนึงอ่ะโอ้โห
อ๋อมาถึงช้าพี่เลยมาก่อนไปรอมันเอาไปเสียเวลา หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของลุงได้สำหรับวันนี้ขอไปส่งของต่อก่อนเอ้มาชักช้าไปส่งเองแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วโถ